พ่อไหย่เซ็นเอกสารให้
Och så datum där sen.
Det datum, månad, någonting jag skriva själv. Skriva bara ditt namn bara. เดือน อัน วันเดือนปีได้ไปเขียน ฮอดเมืองไทยค่อยเขียน ใบเชิญตัว ใบเชิญหรือใบการันตีวีซ่านั่นแหละ
Ja, det är där får du skriva datum där.
Ja.
Eller ska jag skriva?
Nej, nej, vänta. Ni ska skriva annat också. มันมีหลายคำถาม เดี๋ยวสิไปเฮ็ดอยู่บ้าน
Söker någon ytterligare person? Det är väl ingen som är än hon.
Nej, det är pengar, hon garanti, pengar, hon garanti hon själv.
Hon gör det?
Vi behöver inte vi garanti.
Vem står för den sökandes försörjning under besöket?
Hon.
Den sökande.
เพราะพวกน้อย แม่น้อยบ่ต้องรับรองเรื่องเงิน เจ๊เอื้อยเพิ่น
Din och den sökandes relation.
รับรองของเพิ่นเอง
Är du släkt med den
Min syster.
sökande? Det är nej. Om ja, berätta på vilket sätt ni är släkt. Om nej, berätta hur ni känner varandra. Vad ska man skriva där då?
Du har känna henne.
Ja, men hur?
Har resa i Thailand och har bo med henne för länge sedan.
Ja.
Skriva bara så. เขาถามว่าพ่อใหญ่เคยเห็นพี่สาวแม่น้อยบ่ เคย เคยอยู่บ้านพี่สาวแม่น้อยพร้อม ตอนไปเที่ยว
Hur länge har ni känt varandra?
โอ้ย länge sedan.
15, 20 år.
Ungefär. Kan skriva bara, du har resa i Thailand och bo med henne, har träffat länge sedan. เขียนแค่ว่าเคยไปเที่ยวเมืองไทยแล้วพักกับเขา พักอยู่บ้านเขาหลายปีแล้วก็พอ ใผสิไปจื่อปีได้ปานนั้น อัน Prata om vakt. อันคนดูแลเด็กน้อยนักเรียนใส่ชุดสีส้ม
Jag skrev 15 år.
Ja. Cirka.
Ja, jag kan
เขาเอิ้น vakt หรือว่าผู้รักษาความปลอดภัยให้นักเรียนนะ เสื้อสีส้มๆ พู้นไกลๆ เจอกันมา 15 ปีก่อน <laughs>
Är hon gift?
Gift.
Är gift.
Gift. แต่งงาน
Det där då. Och här ska ju namnet vara på han
Ja, det,
som hon är gift med.
Ja. Jag kan skriva när jag kommer Thailand, jag kan inte nu.
Nej, jag sätter ett kryss.
อ๋อ kryss อ๋อ kryss เพิ่นบอกว่าให้ใส่ชื่อพี่เขย แม่น้อยต้องไปเอาชื่อภาษาอังกฤษพี่เขยก่อน เพิ่นก็เลยกากบาทไปให้
Och så här då. Hur de får pengar till
Hon har
i Thailand. Sätter kryss där då.
สเตทเมนต์ เอาของเจ๊เอื้อยเองบ่ยาก
Jag är så jävla noga med det här skiten. Om den sökande arbete.
จริงๆ เอาสเตทเมนต์แม่น้อยกับพ่อไหย่การันตีมาก็ได้ แต่ว่าแม่น้อยได้ว่า เพิ่นเจ๊เอื้อยได้ว่าบ่ต้องเอา เพิ่นบ่อยากเห็นเอกสารของพวกแม่น้อยเนาะ เพิ่นบ่อยากเห็นจำนวนเงินในธนาคาร เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเพิ่นเอาของเพิ่นเอง แค่เอาเอกสารสำคัญแนบไปให้ก็พอ
Du får skriva i här.
อ๋อ ดู kryss bara.
Ja.
Inga fara.
Nej, men man måste ju ha någon som läser sen då.
Ja, de ska kolla papper allt före gå i ambassad först. มันสิมีบริษัทอ่านอยู่ เขาสิเช็คอีกทีนึงอยู่
Har hon varit här i Sverige?
Nej.
Inte?
Nej.
Nej,
สำหรับคนที่ยังบ่เคยเอาญาติเอาลูกมาเที่ยว ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เอกสารบ่ได้ยากมากมายดอก เพียงแต่มันต้องกรอกรายละเอียดซื่อๆ หายใจแฮงแต่บ่ ข้อยก็หายใจแฮงตามเจ้าอีก
Och här ska det ju vara.
Dag och datum ni kan skriva kväll.
Ja, men här är.
แพงแพงเด้อเอกสาร กูสิเบิ่งก็ไว้กูเบิ่ง
Har den sökande släktingar som bor i Sverige? Det är ju du det.
Ja.
Då måste det bli ett ja där då. Så blir väl det lite.
Ja.
Om ja, ange namn, ålder, medborgarskap samt på vilket sätt han eller hon är släkt med annan.
เป็นหยังกันก็เป็นพี่น้องกัน
Med denna person.
อ่ะ มือสั่นเด้อพี่น้อง กล้องถือบ่นิ่งเด้อ มือแม่น้อยสั่นอีกแล้ว Har den sökande อีหยังนั่น ข้อสุดท้ายอีหยังอ่านบ่ออก ไทย ตกภาษา ไทยแลนด์วะแท้
Thailand.
H L en till. THAI.
Ja, okej.
Jag skriver ha en bokstav här. Klart, va?
Ja.
Tror det.
Ja, nu får jag kolla alla de här jävla kryssen.
เพิ่นสิเบิ่งอีกเทื่อนึง หม่องใดขาดตกบกพร่องบ่
Och vilka ska det fyllas i här då?
Uppgifter om besöket.
จะได้เฮ็ด เขามาเขาสิอยู่ไส อยู่นำเฮา อันคำถามแต่นั้น แต่แม่ก็ตอบ เพิ่นถามว่ามาพักที่ไหนจั่งซี้นะ ก็พักอยู่กับเรา อยู่บ้านเฮาจั่งซี้นะ บ่ได้เช่าโรงแรม มันก็ต้องกรอก
Åh, jag orkar snart inte det här jävla skiten. Ska hålla på med.
ขอให้กูได้จ่ม แต่กูก็อยากเฮ็ด กูก็บอกแล้วว่าบ่ต้องกรอก เดี๋ยวกูสิให้บริษัทเขากรอก เขาก็สิถามกูคือเก่าหั่นล่ะ หรือมึงอยากกรอกเองเนาะ <laughs> อยากมีส่วนร่วม กระดาษใบนี้น่ะ เสื่องข่อย 88 เทื่อ เพื่อสิออกมาได้น่ะ โอ้ย ข่อยได้เมื่อย ย้านแต่เฮาฮู้ ย้านแต่เฮาเห็น ย้านแต่เพิ่นบ่มีความสำคัญน่ะนะ ปากแปะๆ ซะแล้วเนาะ
Du får gå igenom det här nere där.
Ja. Vi ska gå till kompani för de hjälpa papper också. De ska hjälpa och skriva annat också, inte bara det. เดี๋ยวบริษัทเขาสิ
Nej, men du måste ju fylla i det här då.
อ๋อ
Ja.
Jag med. Jag ska lämna i min väska.
Det är mycket som är gluggar där.
เออ Ingen fara. มันเป็นข้อมูลส่วนตัว บ่อยากให้เบิ่งเนาะ
Ingen fara, det är en jävla fara det om det inte är viktigt.
อ๋อ det. Om har någonting, de frågar mig. Jag i Thailand, inga problem. Jag ska lämna i min väska nu. ถ้าเขาอยากฮู้ข้อมูลเพิ่มเติม เขาก็ต้องถามข่อยอยู่แล้ว มื้อไปยื่นข่อยก็ต้องไปนำเจ๊เอื้อยอยู่แล้วเนาะ เสื่องกูเสื่อง เสื่อง เสื่องจนกูก็หลงทีปแล้วแหละ เฮาสิเบิ่งก็บ่ให้เฮาเบิ่งเด้ เอาไปเสื่องเฮาไว้ อันนี้คือเซตนี่ของเจ๊เอื้อยทั้งหมด เอาไปให้เจ๊เอื้อยก็คือจบเนาะ อันนี้ยานี่ก็ต้องเอาไปนำนี่ เดี๋ยวสิมาสอกูอีกว่า ยาอะไรในกระเป๋า ปะสิว่าอีกล่ะ ขี้คร้านตอบก็เลยเอาใบยาจากโรงพยาบาลไปนำ
Men hon måste ju visa några jävla kvitton från banken eller någonting.
เออ Hon vet, hon har, han har kompani, inga fara. เพิ่นว่าเขาต้องมีใบสเตทเมนต์ เออ บ้านเขามี 88 บริษัท เขาเอาบริษัทใดก็ได้หรอก บ่ได้ยากหรอก